ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม แดนนี่ คนหล่อหน้ามนอีกเช่นเคยวันนี้เราอยู่ในเกม TERRORO โลโลนะครับผม ก็มันจะเป็นเกมประมาณว่า เรา เป็นผัว TikToker สาวนะครับผม เราเป็นผัวเขานะครับ เรามาอยู่บ้านเขา เรามาก่อเขา Dash นะครับ เพย์ไปเลย พูดมากละ
En Madrid hace ahora un calor horrible y hoy no me podía dormir, así que me levanté y me preparé algo fresquito.
เฮ้ย อะไรเนี่ย
Me apeteció un helado de vainilla, así que abrí una vaina, la eché en una olla con leche y lo dejé infusionando.
เขาทำ YouTube ด้วยเหรอ อันนี้ก็น่าจะเป็น YouTube ครับ
Entonces me puse a hacer un sirope con azúcar y agua y lo dejé cociendo hasta que cogió cuerpo.
ไม่ดู ได้ไหมอ่ะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
En Madrid hace
ปิดปิดปิดไม่ดูละ เฮ้ย นี่ไงเมียเรา อันนี้เมียเรากำลังทำอะไรอยู่
Pablo, te estoy preparando la cena. Ya casi voy a terminar. Este TikTok va a ser un éxito.
ปาโลโบ
¿Me ayudas a poner la mesa mientras lo termino?
ปาโลปาโอเฮ้ย อ่านไม่ทันอะไรอ่ะ โค้ก ผมกินได้ไหม เอ้า
Empecé marcando el negro en la olla hasta que
แล้วกูหยิบยังไงนะอ๋อ หยิบคลิกขวา
Corté las verduras
ผมเล่นไม่เป็นนะครับ ไม่มีความรู้เลย
la olla y despeché un rato
ผมดูก่อนเขาทำอะไรเนี่ย
Entonces eché el vino, el tomate, el caldo y el zumo de naranja. Metí el pato y lo dejé cocer a fuego lento durante 4 horas.
อะไร วะ
Mientras cocía, me puse a preparar la pasta.
เฮ้ยวันนี้ผมทำอะไร
Hice una masa tradicional de vino y huevo. Combiné ambos ingredientes hasta formar
ทำ อ๋อ ให้เรามาโต๊ะ นี่ผมเล่นแบบไม่มีความรู้นะครับ <laughs> วันนี้ผมทำอะไรอ่ะ อ๋อ
2,000 years later.
โอ้ ผมเข้าใจแล้ว ให้เราเอานี้ไปใช่ไหม แก้ว แก้วคู่กัน แก้วคู่เรา โอเค ผมก็งง เออหรืออยู่ตั้งนาน โอเค แล้วก็จาน ถ้วยบ่วงซ้อนแกงนะครับ เขาจะทำแนวกินให้เรากินใช่ไหม ใช่แหละ แล้วก็โค้กด้วย ชัวร์ ยังไงก็โค้กด้วย โอเค แล้วก็ช้อนนะครับช้อน อะไรอีกอะ ช้อนกับจานอีกอ๋อโอเคโอเค นี่เสียงอะไรวะ เกมเงียบมากเลย เมียเราก็ไม่พูดอะไรเลยเหรอวะ ทำไมไม่ได้ยินไหนบอกเป็น TikToker ไม่เห็นพูดอะไรสักอย่าง อ๋อนี่ไงครับข้าวมาแล้วกับข้าวมาแล้ว ไม่กินข้าวได้ไหมอยากกินเธออะ ได้ปะ Eat the food กินอาหารซะ
¿Te gusta lo que te he preparado, Pablo?
คุณแซบกับอาหารมื้อนี้ไหม ฉันรู้สึกว่ามันเค็มอ่ะแต่ฉันคิดว่าแซบแล้วกันนะรู้ว่าเค็มแต่ก็เต็มใจ
Gracias, Pablo, te quiero. Bueno, tengo algo de sueño.
Take you โอเค โอเค
Voy a subir a acostarme. Tú deberías hacer lo mismo, se está haciendo tarde.
ฉันจะไป นอนแล้วคุณ อย่าลืมนอนด้วย นะ Good night อ๋อไม่ใช่ Good night Get night อะไรไม่รู้อะ ผมก็แปลได้นิดหน่อยครับผมแปลมั่วๆแต่ผมยังไม่ค่อยอยากนอนผมอยากสำรวจบ้าน ผมอยากสำรวจบ้านมันมีอะไรบ้างวะ มองอะไรอ่ะ มองอะไร มองอะไรครับ เฮ้ย ห้องนอนเราอยู่ไหนวะที่รักนำสิ เราจะไปสลีปกันนะครับเฮ้ยห้องนี้ห้องอะไรเปิดได้ไหม เปิดไม่ได้วะ มันมีหลายห้องว่ะผมอยากสำรวจห้องว่ะ นี่ห้องอะไรวะ เปิดไม่ได้สักห้องเลยเหรอ เกินไปเปล่า เฮ้ย อ๋ออันนี้รูปเมียเราครับ อันนี้รูปเรากับเมียเราใช่ไหมโอ้โหผมก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย แต่ความจริงผมหล่อกว่านี้ดิ เฮ้ยเปิดได้เฮ้ยนี่คอม นี่อะไร password ผมรู้ password แบบไม่ต้องดูอันนั้นเชื่อปะ คนดูเชื่อผมไหม ผมรู้ password อะ แป๊บ ผมเป็นเซียนเกมนี้อยู่แล้วนะครับ อะไรวะ ชัวร์ login เอ้าไม่ถูก เฮ้ย ไม่ถูกเหรอ แล้วมันอะไรอ่ะ W N C 4 F 3.202 อีกที่ไม่ถูกแป๊บนึง ผมจำได้แล้วผมไปดูไกด์เกมมาครับถ้าไม่มีไกด์เกมนี่ผมอุ้ย อันนี้อะไรวะ Rush อันนี้ตังใช่ไหม เช็คอะไรได้บ้างวะ ผมอยากได้เงินว่ะผมปล้นตังเมียได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย หิวตังว่ะหิวตังว่ะ ผมหิวตังขอสัก$1,000เมียเราคงไม่รู้ Error บาร์ส อะไรอ่ะ ปล้นไม่ได้หรอขอปล้นหน่อยดิผมหิวตังเนี่ย โอ้โหปล้นไม่ได้ก็ไม่เอาวะ อันนี้ DPC อ๋อนี่รูป ดูอะไรไม่ได้หรออีเมล ดูอะไรไม่ได้เลยเนาะ เปิดอะไรไม่ได้ ไปหานอนไว้ ห้องนอนผมอยู่ไหนวะอ๋อฝั่งนี้ ไปนอนครับไปนอน เมียจ๋าพี่มาแล้ว ไม่เปิดไม่ปิดประตูไว้ด้วยรอเหรอ ไม่อยากนอนเลย เฮ้ยนอนไม่หลับตาเลยเนี่ยอู้นอนดีกว่าว่ะ นอนยังไงโอเคนอน ยังนี่ เอาโอ้ยผมเล่นเกมอยู่ ไม่ใช่เกมกล้องวงจร นี่ก็ YouTube
En Madrid hace
ไม่ดูอะ แล้วทำไมมันเหมือนเดิมเลยวะ ทำไมมันเหมือนเดิมอะ ครับ
Pablo, te estoy preparando la cena. Ya casi voy a terminar. Este TikTok va a ser un éxito.
ปาโบกา บี้
¿Me ayudas a poner la mesa mientras lo termino?
แอ ม มังคิง ชวนเรากินข้าวอีกแล้วโอ้ย กินแต่ข้าวกินแต่ข้าวตื่นมาก็ต้องกินข้าวอ่ะ ขอผัดกะเพรานะครับวันนี้หิวผัดกะเพราอ่ะที่รัก ขอผัดกะเพราได้ไหม
Escuché un rato.
เขาเบื่อ แกงพะแนงหมูแล้วอยากกินผัดกะเพราอ่ะครับ
Metí el pato y lo dejé cocer a fuego lento.
ขอผัดกะเพราได้ไหมเอ้ย ช้อนตก
Puse a preparar la pasta.
ขอผัดกะเพรานะ อยากกินผัดกะเพราครับ
Hasta formar una masa.
เบื่อแกง
La amasé
จืดแล้ว
y la dejé reposar una hora. Eché vinagre para que cuajara.
เอาช้อนเอาจานเอาอะไรก่อน
Pasé la leche cuajada a un lado.
ดูกันวันนี้เราจะได้กินผัดกะเพราไหมนะ
La hora de servir el pastel.
เราจะได้กินผัดกะเพราไหมนะ โอเคยกหม้อมาละอะไรวะ โอ้โหอันเดิมไม่กู บอกว่าอยากกินผัดกะเพราผัดกะเพราเธอได้ยินไหม กินเหมือนเดิมอะหิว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  แซบหลายแซบ แหง
¿Te gusta lo que te he preparado, Pablo?
คุณแซบไหมกับอาหารมื้อนี้ อันนี้อะไรวะ It's not my อันนี้ตอบอันนี้แล้วกัน
Oh, bueno, la próxima vez me esforzaré más. Bueno, tengo algo de sueño, voy a subir a acostarme. Tú deberías hacer lo mismo, se está haciendo tarde.
โอ้บอกไปนอนอีกแล้ว ไม่อยากนอนนะครับ กินในหม้อได้ไหมโอ้ทำไม มันเขาไม่กินข้าวเลยวะเมียผมเนี่ย ไม่อยากนอนครับ อันนี้ผมขอไลฟ์สดแทนได้ไหมเข้าไปดูได้ไหมดูอะไรไม่ได้ด้วย ไป ตามเขาไปครับตามเขาไป ไปดิ สองได้ปะ สองได้ปะโอ้สองไม่ได้ปะบันไดต่ำเกิน ชนนะ ชนนะ ชน เข้าไปสิที่รักเข้าไปสิ ปิดประตู ปิดดิ ปิดไฟได้ไหม ปิดไฟไม่ได้โอ้ นอนดีกว่าป่ะไม่มีอะไรแล้วล่ะคืนนี้ มีเสียงนาฬิกาปลุก เอ้า เที่ยงแล้วโอ้โห นอนกินบ้านกินเมืองยังวะ นอนกินบ้านกินเมืองโพด quest เราให้ไป แท็กทอกแท็กทอก ทูโลโล เอ้า เสียงอยู่ไหนวะ เอาเสียงโทรศัพท์อยู่ใส่ เธอโทรศัพท์บ้านเราอยู่ไหนเนี่ย มีคนโทรมา โอ้ไม่รับมันช่างมัน เมียเราทำอะไรวะ
Dime, Pablo.
เขาถามว่าอะไรอ่ะ อยากกินอะไรเหรอพ้นมีฟู้ดเนี่ย Good morning Good morning หิวข้าวเฮ็ดข้าวให้กินหน่อยได้ ไหม
¡Qué atrevido, señorito Pablo! Jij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 i.
เฮ้ยหัวเราะอะไรวะ หัวเราะมีเลสไน ไปดูไกด์มาครับ โอ้ กินข้าว
¿Sabes cuando te apetece algo tanto que no puedes dejar de pensar en
โอ้ย ก็บอกว่าอยากกินผัดกะเพราผัดกะเพราว่าสันก็เฮ็ดลาบให้กินแน่
ello?
เบื่อสปาเกตตี้แล้ว กินทุกวัน กินน้ำเปล่าด้วยนะ เธอนี่กินแต่โค้ก ไม่ดูแลสุขภาพเลย อุ้ย
Entonces me puse con el risotto. Calenté la mantequilla, eché la harina y leche hasta que los grumos demasiado
คลิปนี้ก็จะยาวๆหน่อยครับ แล้วก็แบบ ไม่มีการใส่
Cuidado al quitar
ไม่มีการตัด ไม่มีแบบใส่เอฟเฟกต์ฮาๆปั่นๆนะครับ ผมอยากแบบ
En cada
ปล่อยไหลยาวเลยครับ ปล่อยแบบไหลยาวแบบ
La metí en el horno.
ให้ได้อรรถรสเหมือนเราอยู่ใน เหมือนเราได้เป็นเมียดาวได้เป็นผัวดาว TikTok จริงๆครับ แบบ อยากให้ได้อรรถรสครับ ไม่อยากใส่ ไม่อยากตัดมากนะครับ เป็นคลิปแบบเกมพวกเนี้ย อยากปล่อยไหลยาวคนเข้าใจผมนะ กินข้าวต่อ แพมมาเยอะละ พอดีแบบผมชอบตัดคลิปยังไง แล้วแบบเมียเราเป็นดาว TikTok นี้เราตัดคลิปให้เมียเราได้ครับ แล้วก็มีคอมอยู่ข้างบน โอเค เราเป็นคนตัดคลิป เมียเราเป็นคนถ่าย เอ้า ตื่นมาทำไมวะ ตี 3เหรอ ห้องน้ำอะไรวะเนี่ย ที่อาบน้ำเหรอ มีแชมพูแชมอะไรด้วย เอียงเนี่ย หลุด เฮียอะไรเนี่ย เอา โห อะไรอ่ะ ที่คืออะไรอ่ะแล้วเมียเราไปไหนอ่ะ เมียเราไปไหน เอ้า โว้
Perdona, Pablo, no quería despertarte.
โว้ยตื่นเบิด sorry ปาโบ ฉันอะไรเนี่ยโอ้ย
Vuelve a la cama, te prometo que no haré más ruido. Termino este TikTok y subo a dormir contigo.
เอามันแหละ มันมี home อะไรสักอย่างเนี่ยเมื่อกี้
Pablo, eso no es así. Yo a ti te quiero, pero sabes que soy feliz haciendo TikToks y cocinando para ti.
มันเหมือนไม่พอใจเรานะครับ ไม่ พอใจอะไรผมอ่ะไม่พอใจอะไรผม
No, Pablo, no te vayas.
level the home อุ้ย เฮียมันร้อง ถือ เฮียมีอะไรแปลกๆกูกลับบ้านดีกว่า นี่ไง กูกลับแล้ว โอ้โหมันโอ้โหเรามาฟาดเราทำไมอ่ะเธอเราทำอะไรให้เธออ่ะ แล้วลากเราไปไหน เฮ้ย เธอจะลากเราไปไหนเนี่ย เฮียเธอเป็นฆาตกรเหรอวะ เราตัดคลิปให้เธออย่างยากลำบากนะเว้ย เธอทำอย่างนี้กับเราแล้วมันลากเรามาไหนเนี่ยชั้นใต้ดินเหรอ เฮียมันลากเอ้ยผมไม่เคยมาตรงนี้เลยอ่ะมันคืออะไรวะเนี่ย มีเครื่องรีดผ้าด้วย เอาละมัดผมเป็นหมาเลย เฮ้ย มีที่ออกกำลังกายซะด้วย แล้วทำไมฉันต้องมาอยู่ที่ นี่
Ahora mismo voy, Pablo.
ฮะ แล้วมันมีไม้อะไรอยู่ขวามือผมเนี่ยที่จริงไม่มีนะ เฮ้ยลงมาเคลียร์ดิลงมาเคลียร์ดิ มามัดผมไว้ทำไมเนี่ยหิว ข้าว
Ahora mismo voy, Pablo. Ahora mismo voy, Pablo.
อันนี้มันอะไร อันนี้ที่กดกระดิ่ง กดทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกด เฮ้ยเอา
Ahora mismo voy, Pablo.
เฮ้ยมาทำไมมันจะทำอะไรเราปะเนี่ย เฮ้ย ถือจานข้าวมาเหรอ เฮ้ย
Te he traído algo de comer, cariño.
อ๋อแล้วยังเป็นแนวกินอันเก่าโอ้ เดี๋ยวกินครับเพื่อความอยู่รอดนะ เราไม่กินเราก็น่าจะตายนะครับ เฮ้ยเอา แล้วทำไมแก้วแตกอ่ะ โอ้แล้วก็มัดขาไว้ทำไมวะ กดกระดิ่งมาคุยกันอีกดิ มาเคลียร์ดิ เคลียร์ไม่ลงคงต้อง อุ้ยไฟอ๋อแล้วไฟ กระพริบ
Ahora mismo voy, Pablo.
ไฟเป็นไร เฮ้ยแล้วทำมันให้ ผมทำอะไรเนี่ยไม่มี
Ahora mismo voy, Pablo.
quest มี อะไรแบบ
Ahora mismo voy, Pablo.
มันขังผมแล้วเหรอ ฮึ มันขังผมเหรอ ไม่เธอทำอย่าง นี้กับเราได้อย่างไรนี่
Ahora mismo voy, Pablo.
เธอทำได้ยังไง เธอจะเอา
Te he traído algo de comer, cariño.
ข้าวมาอีกแล้ว จานที่สอง คือมันจะ ให้เรากินแต่ข้าวนี่บ่ หึ ให้เรากินแต่ข้าวนี่ติเธอ อิ่มแล้วอ่ะ อิ่มแล้วอิ่มแล้ว วันนี้ผมทำอะไรได้บ้างวะเนี่ยโอ้โห จักอียัง
Ahora mismo voy, Pablo.
จักอียังนะครับ จักอียัง
Ahora mismo voy, Pablo.
อ๋อ คืออะไรวะ
Ahora mismo voy, Pablo. Te he traído algo de comer, cariño.
เล่นยังไงวะเฮ้ยหยิบจานได้ทำอะไรปิดไฟ เฮ้ย เอามือพี่ลั่น เฮ้ยเธอมาช่วยดีห้องมันมืด เอามือพี่ลั่นไปเองเนี่ ย
Ahora mismo voy, Pablo.
เฮ้ย ห้องมันมืดลงมาแม่มันอยู่เป็นเพื่อนกันหน่อยดิ เธ
Ahora mismo voy, Pablo.
อลงมาแม่ห้องมันมืดฮัลโหล เฮ้ยมาแล้ว
Ahora mismo voy, Pablo.
ถือมึงยังถือจานข้าวมาอีกเหรอ
Oh, vaya, parece que se ha vuelto a fundir la bombilla.
เฮ้ยเอา แล้วมึงดึกจานข้าวทิ้งทำไมเอาซ่อม ไฟ
Por suerte tengo una bombilla casera hecha con mis propias manos.
ซ่อมทำไม อ๋อซ่อมแล้วดีแล้ว มันซ่อมไฟให้เราเราก็สงสัยมันเฮ้ย นี่คืออะไรวะ เฮ้ย เอาไอ้เหี้ยแล้วกูทำทำไมเอาเฮ้ย หยิบแม่หยิบแม่หยิบแม่เลนเลนเอาเหี้ย ไขกุญแจยังไง เฮ้ย ไขกุญแจยังไง เฮีย ไขยังไงเนี่ย คนดูไขโซ่ยังไงครับ คนดูครับไขโซ่ยังไง ผมสิหนีผมสิหนี ผมบอยู่แล้วเฮ้ยมันจะฟื้นไหมวะ มันจะฟื้นป้ามันจะฟื้นป้า มันจะฟื้นป้า ผมปลดกุญแจยังไงอะผมต้องปลดกุญแจยังไง วิ ปลดยังไงอะปลดยังไงอะ ปลดยังไงปลดยังไง เอามันปลดกุญแจยังไงวะ เฮ้ย ทำไมกูปลดกุญแจไม่ได้อ่ะ คนดูมันจะฟื้นไหม ผมปลดกุญแจไม่ได้เนี่ย เกมเป็นเหี้ยอะไรวะ คลิกขวาก็ไม่ได้คลิกซ้ายก็ไม่ได้เนี่ย อะไรอ่ะ ผมจะติดอยู่ในบ้านหลังนี้จริงๆเหรอวะผมไม่รอดเหรอวะเฮ้ย ผมไม่รอดเหรอวะคนดูผมจะตายจริงเหรอ คนดูครับผมจะตายจริงเหรอ ผมไม่อยากตายผมคงต้องลาโลกแล้วล่ะ ผมปลดกุญแจไม่ได้เนี่ย ดูดิ ผมปลดกุญแจไม่ได้ครับ เฮ้ย ได้แล้ว ปลดกุญแจได้แล้ว วิ่งแม่วิ่งแม่เฮ้ย เฮียมันจะตื่นมาแบบโอ้ย ไปไหนอะไปไหนอะ Call the police อ๋อโทรหาตำรวจ โทรศัพท์อยู่ไหนวะ โทรศัพท์อยู่บนบ้าน นี่ไงโทรศัพท์อยู่นี่ โทรหาตำรวจ โทรหาตำรวจ อีนี่มันจะฆ่าผมคนดู รับแม่รับแม่ เอา
Pablo vuelve al sótano.
Vuelve al sótano.
เฮ้ยเฮ้ยอีเหี้ยมันมา เอ้าแย่แล้วกูจะไปไหนแล้วทีนี้ อุ้ย ไม่ปล่อยกูไปหรอโอ้อย่าดิเธอ
Pablo no.
โอ้ แม่งเอากูมาขังอีกแล้ว
Ahora mismo voy, Pablo.
อีเหี้ย โอ้ โคตรแย่